ครับ สวัสดีครับ นี่คือที่นอนของพี่อุ๊บนะครับ นักปั้นมือทองมือวางอันดับ ที่เท่าไหร่ของประเทศไทย ก็นอนง่ายๆนะนี่ต้มตำนอนบนหมอนแล้วลูกงัว <laughs> นี่สักพักหนึ่งเขาก็จะแย่งกันนอนแล้วตอนเนี้ย จะนอนหรูหรือนอนในรูสุดท้ายก็นอนลงเหมือนกันเนาะ ก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรที่หรูนะฮะนอนไหนก็นอนได้นะฮะขอให้เรามีความสุขมีความสบายใจนะครับนอนแบบนี้มา 20-30 ปีแล้วนะฮะ จริงๆมี2ห้องนะ ห้องแมวห้องหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งแต่ตอนหลังมานอนห้องแมวก็เลย <laughs> เอาห้องเดียวนะฮะติดไม่รู้คนติดแมวหรือแมวติดคนนะครับ เสร็จจากงานแล้วนะครับก็ไปงานอีเวนท์ที่เทศกาลความรักวันวาเลนไทน์ที่ Happy Land Center นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทานข้าวกันกับครูชาไทยน้องมันมังกรเล้ง กินข้าวเสร็จทั้งสองก็มาส่งที่คอนโดแล้วก็ขอไปฟิตเนสเพราะทั้งสองมีจุดเป้าหมายนะครับตอนนี้ ครูชาไทยงานเยอะเลยนะพิธีกรรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวช่องทีวีพูลนะฮะแล้วก็มีหนังมีละครแล้วก็อีเวนต์ เป็นกรรมการ Top Model Thailand นะฮะงานเยอะเข้ามารัวรัวรัวเลยนะฮะตอนนี้งานเยอะมากๆเลยครับทุกคนก็แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้ถ่ายยีนนะฮะยีนต่างประเทศไปภาพนิ่งไปโปรโมตต่างประเทศแถบ ชายแดนไม่ใช่ชายแดนเอเชียเอเชียนอินโดมาเลสิงคโปร์อะไรประมาณนี้ฟิลิปปินส์เวียดนามนะฮะก็ได้ เป็นหลักหมื่นนะฮะถ่าย ยีนเป็นคอนเซปต์ลุคผู้ชายเท่ๆเซ็กซี่มี sex appeal ก็ต้องมีถอดเสื้อใส่ยีนนะครับก็จะต้องแบบมีซิกแพคสองหนุ่มก็เลยมีจุดเป้าหมายที่จะต้อง เพิ่มทำสร้างซิกแพคเพื่อจุดเป้าหมายงานนี้นะครับก็คือทั้งสไตลิสต์ ลูกค้าเห็นรูปแล้วโอเคตอนนี้พี่อุ๊บขอให้เพิ่มกล้ามเนื้ออย่าถ่ายทำเมื่อไหร่วันถ่ายจะมีคลิปมีไลฟ์สดให้ดูถ่ายคือสองในแบบพร้อมเมื่อไหร่นะฮะก็ได้ถ่ายมาเลยลูกมานอนเลยนี่ลูกมานอนแล้วลูกมา นี่ ต้มตำนอนกันได้เลยนี่ ขาวที่ทองขาวทองขาว จองอะไรเห็นไหมส้มตำ <laughs> นี่ส้มตำ <laughs> ดินหมอน <laughs> เดี๋ยวนอนแล้ว <coughs> นอนนะนอนไปกัน ส้มตำ ส้มตำเขาก็จะจองหมอนแล้วแม่ก็ไม่มีหมอนนอน <laughs> นี่ลูกงัว นี่ลูกงัวเดี๋ยวเขาก็จะจอกันสักพักหนึ่งพอ ดับไฟเปิดแอร์ เปิดทีวีนะเดี๋ยวก็จะมานอนเต็มเลยนะ เตียงมีครับแต่ไม่ชอบนอนนะนอนข้างล่างมันสบายดี มีเสื่อแล้วก็ผ้าเพิ่งซักมานะก็มีความสุขดีนะครับไม่ยึดติดอะไรเนาะ <laughs> ตายไปเอาไปไม่ได้เลยก็มีความสุขแล้วอยู่อย่างนี้นะครับก็ ชีวิตพวกเขาก็เปรียบเสมือน ลูกเราอะเนาะเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเลยนะครับมันมีความรู้สึกผูกพันกันนะครับ ก็ยังบอกเลยโอ้ถ้าอนาคตฉันเป็นอะไรไปมันเย็นก็คุยกับชาไทยครูชาไทยกับมังกรเล้ง เขาบอกเขาจะดูแลเอาไป ไว้ที่เขมราชอุบลบ้านเขามีที่เยอะไปวิ่งเล่นในเขาเรียกอะไรนะ เถียงนาเหรอ ฮะฝนตกเหรอ ฝนตกหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวฝนตกฝนตกนะเดี๋ยววิ่งไปดูผ้าก่อนฝนตก ฝนตก ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฝนตกเป็นเสียงปั๊มน้ำ <laughs> ตกใจตากผ้าไว้ ครับ <laughs> เหนื่อยเลยวิ่งไปดูไปไงหาที่นอนเลยหาที่นอนกันลูกไม่ดื้อนะนอนตรงไหนจองกันเลยลูกจะนอนตรงไหนก็จองกันเลยนะน้าหวาน น้าหวาน น้าหวาน เสียงมันเหมือนฝนตกจังเลย แต่ออกไปไม่ใช่ครับ <laughs> โอ้อ่ะ อาจจะนอนตรงไหนก็จองกันเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเลือกกันเลยลูกนอนตรงไหนจองกันเลยนะครับ นะครับ <laughs> คนที่เป็น ทาสหมาทาสแมวก็จะ มีความรู้สึกเหมือนกับพี่อุ๊บนะบางคนเขาบอกไม่รักนะอยู่ไปอยู่มาผูกพันนะก็เลยรักเลยเหมือนมันครูชาไทยแต่ก่อนก็เฉยๆกับน้องแมวแล้วเดี๋ยวนี้รักน้องแมวเลยเอ้ยไม่เอาไม่เอาเล่นกันแรงนะลูกงัว เนี่ยเขาเตรียมจองที่ละ เตรียมจองที่แล้ว <coughs> เห็นไหมเห็นไหม เออไม่เอาไม่เอา จองที่แล้ว ที่ใครที่มันนะ ไม่เกเรกันนะ ครับ นี่แหละครับ <laughs> เตียงมีไม่นอน นอนอย่างนี้สบายใจเนาะ เดี๋ยวดูข่าวช่องอมรินทร์นะครับ ก็ พรุ่งนี้ไปรับทองเหลืองนะทองเหลืองที่รักษาตาดีขึ้นแล้วนะครับ พรุ่งนี้หนุ่มๆก็ไปเรียนกันแล้วก็เราก็ตอนเย็นเขาก็จะมาทำความสะอาดห้องกันให้วันละ300นะครับ นี่แหละความสุขของพี่อุ๊บ <laughs> อาทิตย์หน้าคงมีงานเยอะเพราะว่าจะต้องอัดรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวช่องทีวีพูลทุกวันพุธกับวันศุกร์นะฮะวันศุกร์จะต้องไปถ่ายโอ้วันศุกร์จะต้องไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ อะไรนะสวยจนหมาหอนของแม่สีตางนะฮะก็มีคุณหมอปลามีพี่อุ๊บแม่สีตางเล่นด้วยแล้วก็วันเสาร์ที่20ถ่ายเซรั่มของเกตกมลคลินิกมีพี่อุ๊บ ครูชาไทยแล้วก็น้องมันก่อนเล็งนะครับก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับ <laughs> นะครับนี่นะเดี๋ยวก็นอนแล้วตรงนี้นอนสบายๆที่นอน นี่ที่นอนก็มีแค่นั้นนะเราก็เอาความสะอาดเป็นนอนตรงไหนก็นอนได้เป็นคนที่สบายๆนะครับ <laughs> หน้าสดๆเนี่ย <laughs> ไม่แต่งหน้าลบหน้าเรียบร้อยแล้วแต่งแปรงฟันแล้วนะฮะแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทานน้ำก่อนนอนทานน้ำ แล้วก็ดูข่าวมีความสุขแล้วก็นอน วันนี้อากาศข้างในร้อนหน่อยเดี๋ยวเปิดแอร์เปิดพัดลมนะครับ ก็ พรุ่งนี้วันจันทร์เริ่มทำงานกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่อุ๊บก็จะคงจะอัปเดตนะฮะมีอะไร อัปเดตให้ทราบกันนะว่าทำอะไรกันบ้าง หนุ่มๆก็บอกว่าเดี๋ยวจะมา ทำความสะอาดห้องนะฮะตักขี้แมวกันตักขี้แมวได้ดีหลายคนนะเพชรกิจนิวนลิสันเด็กพี่อุ๊บต้องตักขี้แมวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะฮะทุกกำลังใจนะครับ <laughs> นี่แหละชุดนอนพี่อุ๊บสบายๆออกงานก็หรูหน่อย พออยู่ในห้องในบ้านก็จะเป็นแบบเนี้ยนะเรามาเร็วมาเร็วไฟขาวนี่ไฟขาวมาเหรอไฟขาวไฟขาวนอนตรงนี้เหรอลูกเออไฟขาว ไฟขาว นั่น นี่ไฟขาวนอนตรงนี้เหรอ นี่ไฟขาว เออขาวความสุขโอ๊ยโอ๊ยเลยอย่ากัดแม่เตะ นี่เดี๋ยว เริ่มจองที่กันแล้วที่ใครที่มันนะ เริ่มจองที่กันแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวจะปิดแล้ว เริ่มจองที่กันแล้วนะ แล้วแม่จะนอนตรงไหนเนี่ย โอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กระดิ่งกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยังไง ปิดแล้วนะ ข้างนอกก็มีตัวหนึ่งคิมเบอรี่นอนข้างนอก <laughs> นะครับสวัสดีครับ